สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องตาล Healing Tarot นะคะกลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วง Unboxing ค่ะ และสำรับที่เราจะมา Unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือมงคลบารมีนะคะ เวสสุวรรณนะ เดี๋ยวตาลขอกรีดเอาพลาสติกออกก่อนนะคะ เป็นสำรับที่2ของอาจารย์แซมนะคะ รุ่นแรกที่ทำมาจะเป็นไพ่นิมิตจิตติ ไม่ได้เตรียมกล่องไว้ให้ดู สำรับนี้ถ้าจำไม่ผิดอาจารย์ทำมาแค่500สำรับนะคะ ถ้าจำผิดอะไรยังไงขออภัยด้วยนะคะอ่ะ เป็นกล่องฝาครอบแบบนี้ นะคะ นี่ โอเค ด้านหลัง ผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ก็จะเป็นชื่อของอาจารย์แซมเนาะ เจ้าของ ผลงานเดียวกับไพ่นิมิตจิตตินะคะ Oracle มีช่องทางการติดต่อตรงนี้ด้วยนะ นี่ลายเซ็นอาจารย์นะคะ โอเค ไพ่มี59ใบนะคะ ก็จะตัวกล่องจะบางนิดนึง โอเค แต่จริงๆตัวกล่องอ่ะ ก็ ไซส์พอๆกับกาลีนะคะ กาลีมหามายา ไซส์พอๆกัน โอ้โห เปิดมาก็คือแบบ ไพ่สวยมากอะ แล้วคืออาจารย์แถม ผ้ายันด้วยนะ โอเค เนี่ยผ้ายันสวยมาก ไซส์น่าจะ A3 ถ้าจำไม่ผิด ถ้าวัดไซส์ไม่ผิดนะ คือดีอ่ะ โอเค โห 354 เลขสวยมาก ถ้าเกิดว่าสลับตำแหน่งมันจะเป็น 3 4 5 มันก็จะเป็นเลขเรียงใช่ไหม แต่พลังงานของตัวไพ่ก็ค่อนข้างที่จะดุดัน ถ้าจะเป็น 3 4 5 นะ แต่อันเนี้ยพอมันเป็น 3 5 4 อ่ะ บวกกันเท่าไหร่นะ 8 9 10 11 12 12 ก็เป็นเลขราหู ก็เกี่ยวข้องกับการ สิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรแบบนี้ พลังงานตรงนั้นนะคะ เลขผลรวมเนาะบวกกันแล้วก็ได้ 3 ก็จะเป็นเลขที่แบบว่าสู้บูลุยอะไรแบบนี้ พอมันเป็น 3 5 มันเป็นคู่สมพลเนาะ ก็ยิ่งส่งเสริมให้มันแบบ ให้มันดี แล้วคู่ 5 4 มันก็เป็นคู่วิชาการแบบนี้ค่ะ เลขสำรับอ่ะ ตาลชอบนะเวลาเขาสุ่มเลขสำรับกัน ฟีลมันจะแบบว่า เป็นสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ณตอนนี้ว่าเป็นยังไงแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยงาม โอเค อันนี้เป็นหลังไพ่นะคะ โอ้โห นี่ เดี๋ยววางไว้แบบนี้ อุ๊ย อันนี้เป็นไพ่ ไพ่พิเศษนะคะ ไพ่ใบแรกอยู่นี่ เอาไว้เป็นไพ่ครูได้เลยนะ เป็นไพ่แบบจักรพรรดิบารมีเวสสุวรรณนะคะ หลังไพ่เป็นแบบนี้ โห กระดาษค่อนข้างแข็งนะ การดีดตัวน่าจะแบบไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะคะ โอเค วางตรงนี้ได้ไหมอ่ะ โอเค อันนี้เป็นใบสุดท้าย อุ๊ย ถือว่ากรีดลื่นนะ เนี่ย กรีดลื่น แต่ถ้ามากรีดด้านเนี้ยมันไม่ดูไม่ค่อยไป แต่ถ้าเกิดว่ากรีดด้านเนี้ยมันไปนะเนี่ย แปลก <laughs> อ่ะ ขอไพ่นะคะ โอเค เรียบร้อยดี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กัน มีชื่อหน้าไพ่เนี่ยเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็คำอธิบายเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เนี่ย ปิ่นทองนฤมิตก็ให้แบบไปโฟกัสตรงที่ปิ่นตรงนี้นะคะ อาจารย์แซมเขามีคู่มือให้ด้วยนะว่าความหมายเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นความงาม ความแบบ โอ้โห เฉิดฉายอะ บิวตี้ อะไรตรงนี้นะคะ กลองปลุกฤทธิ์ inspiration drive passion เนาะ ความ inspiration อะไร ความสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไร มันเหมือนกับว่ากองเนี้ยเราจะต้องปลุกไฟในตัวเพื่อเพิ่มความฮึกเหิมของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดหน้าไพ่ไวๆเลยเนาะ อันนี้สุวรรณนาธรนะคะ riches fortune wealth นะคะ ความโชคลาภ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย โอ้โห เดี๋ยวทรัพย์สมบัติตรงนี้มีเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค โอ้โห แล้วใบที่กระเด็นนี่คือแบบ พรหมนาธิบดีนะคะ การแบบตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเลยนะ นี่ดูแต่หน้าไพ่นะเนี่ย ไม่ได้แบบดูเลขเลยอะ <laughs> เดี๋ยวต้องมานับใหม่ว่าแบบไพ่ครบไหมนะคะ คือแบบหน้าไพ่สวยจริงๆอะ แล้วอาจารย์บอกวาดมือนะ ไม่ใช่แบบใช้ AI นะคะ สวยมาก โอ้โห wisdom การตื่นรู้ความแบบแล้วแบบรู้แจ้งนะคะใบนี้ เดี๋ยวขอนับสักครู่ดูสักครู่นะคะ มี 58 ใบครบนะคะ แล้วก็กรีดลื่น โอเค ก็ชัฟเฟิลได้โอเคเลยนะคะ สับไพ่ก็แบบ มันลื่น มันคล่องมือดี เป็นไพ่ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวตาลขอ สวดพระคาถาองค์ท้าวเวสสุวรรณสักครู่นะคะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ไพ่กันนะคะ จิตวิญญาณตัวตนของไพ่ มงคลบารมีเวสสุวรรณนะคะสำรับที่ 354 นี้ จิตวิญญาณตัวตนของสำรับนี้เป็นอย่างไรคะ หุย อสูรราชนะ คือเมื่อกี้ใบเนี้ยมันดีดออกมาแล้วนะรอบหนึ่ง ก็คือแบบว่าเป็นผู้ปราบอสูรนะคะ ทั้งหลายที่แบบเข้ามาเป็นผู้มีอำนาจนะคะ มีความแข็งแกร่ง สุดยอด แล้วเนี่ยรัศมีเขาแบบคือเขาแบบมีล้นมากๆนะคะ พลังงานมาแบบเต็มเปี่ยมมากจริงๆนะ จุดเด่นของสำรับนี้ในการทำนายเป็นเรื่องอะไรคะ หุยอนิจจทันนะ goal เป้าหมายการ guiding นะคะ การชี้แนะแนะนำนะว่าเป้าหมายจริงๆที่คุณควรจะไปให้คุณได้ตื่นรู้จริงๆจากภายในนะคะ แล้วมองไปข้างหน้าสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ไปในเส้นทางที่ถูกที่ควรนะคะ โดยการชี้แนะแนะนำจากองค์ท้าวเวสสุวรรณจากสำรับนี้นะคะ หรือจะเป็นสำรับอื่นๆก็ได้นะ แต่ว่าสำรับนี้เนี่ยด้วยความที่องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านอยู่ทุกที่อยู่ละ ถ้าเกิดว่าตัวเรามีจิตนอบน้อม มีจิตศรัทธาในตัวท่านนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีไพ่ที่ สื่อกับตัวองค์ท่านโดยตรงแบบนี้แล้วอะค่ะ ก็จะยิ่ง รับสื่อสารได้โดยง่ายนะคะ ได้รับคำชี้นำ ได้รับคำชี้แนะอะไรแบบนี้นะคะ อย่างตรงไปตรงมา อย่างถูกเป้าหมาย ถูกประเด็นที่เรา ถามท่านนะคะอ่ะแล้ว เรื่องที่ไม่ถนัดในการทำนายมีหรือไม่คะ โอ้โห ธนปาละนะ stability มีความมั่นคง มีการปกป้อง รักษาดูแลเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น สำหรับนี้ไม่มีเรื่องที่ท่าน ทำนายไม่ได้ ไม่มีเรื่องที่ท่านช่วยไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงิน ทรัพย์สมบัติเงินทอง ความรักความเมตตาอะไรใดๆ ท่านจะมาปกปักรักษา ท่านจะมาทำให้ ลูกดวงหรือคนที่มาถาม ไพ่สำรับนี้เนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วตาลมองว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านจิตใจด้วยนะ ที่ทำให้เราได้ตื่นรู้ได้ให้เราได้รู้แจ้งอย่างแท้จริงนะคะ แล้วแบบเดินไปแบบถูกทิศถูกทางอะ่ะ หู แล้วทำยังไงตาลถึงจะใช้สำรับนี้ได้อย่าง เข้าใจ องค์ประกอบของไพ่ได้อย่างแท้จริง เข้าใจบริบทของไพ่ แล้วก็ได้ใช้สำรับนี้ในการได้ช่วยเหลือผู้คนที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของตาลนะคะ หรือแม้แต่ลูกเพจลูกดวงก็ตามนะคะ ตาลจะใช้สำรับนี้อย่างไรที่แบบว่าช่วยเหลือคนได้อย่างถูกต้องที่สุดตรงไปตรงมาตรงเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยให้ที่สุดนะคะ ตาลต้องทำยังไงเนาะ โห โลดสวรรค์สุวรรณนะ คือช่วยไปเถอะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เขามาถาม ท่านก็ปกป้องคุ้มครอง เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะ เพราะบางทีการที่ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านก็เป็นใหญ่ใน อีกชื่อหนึ่งของท่านก็คือท่านยมนะคะ พญายมราชเนาะ ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับพูดผีปีศาจดวงจิตดวงวิญญาณอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นการนำพาดวงจิตดวงวิญญาณ ตัวเราเองก็เป็นดวงจิตหนึ่งนะคะ ตัวมนุษย์เองเนี่ย แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปใน ภพภูมิที่ดีขึ้น ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะมาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นพูดผีดวงวิญญาณอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไม่ต้องกลัว ท่านจะช่วยปกป้องเป็นอย่างดีนะคะ โอเค แนะนำกันมาคุยกันมาหลายคำถามแล้วนะคะ ขอคำแนะนำจากท่าน1ใบว่าท่านอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรตาลนะคะ โห มหาราชเตชะ power radiance เนาะ คือ เรา ก็คือให้ตาลมีจิตศรัทธาที่ตั้งมั่นนะคะ แล้วการทำดีคิดดี ไม่ว่าจะสวดมนต์ภาวนาหรืออะไรใดๆก็ตาม มันจะส่งเสริมให้ตัวเราเนี่ยมีรัศมีที่เปล่งประกายนะคะ ทำให้คนเวลาเราสวดมนต์เจริญภาวนาแบบนี้ค่ะ เวลาเราไปเจอใครก็ตาม เราจะมีรัศมี เราจะมีออร่าที่ คนเหล่านั้นน่ะเขารับรู้ได้ว่า เฮ้ย กระแสพลังงานดีอ่ะ น่าเข้ามาคุย น่าเข้ามาแบบอะไรแบบนี้นะคะ ท่านก็บอกให้ตาลนะ ตั้งมั่น สวดมนต์เจริญภาวนาต่อไป ทำดีต่อไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้ กระแสพลังงานรัศมีรอบตัวเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ท่านพร้อมที่จะทำนายดวงชะตาให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วหรือยัง พร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับตาลแล้วหรือยังนะคะ สำหรับนี้ โอ้โห คาถาทองสุวรรณเลยนะ พร้อมแล้วนะ อะไรที่แบบว่า เขาท่านจะมานำ สำหรับเนี้ยจะมานำทางเราไปในทิศทางที่ถูกที่ควรนะ การ judgment ก็การตัดสินการแบบ อะไรเราทำอะไรไว้ก็จะได้รับแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถามมาก็ตอบไปอะไรประมาณนี้ ท่านบอกพร้อมแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตาลขอ3ใบนะ ว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับพ่อหมอพ่อหมอนะคะ พ่อหมอ พ่อหมอพ่อหมอ ท่านอยากจะบอกอะไร พ่อหมอแม่หมอที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ รวมถึง ลูกดวงต่างๆนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ท่านอยากจะบอกอะไร ขอ3ใบนะคะ สวรรค์ทวารบาลนะ Safety Order Protection นะคะ ก็เนี่ยเราทุกคนน่ะมีฐานบุญอยู่ละ อยู่ในตัวเอง ขอให้เราตั้งมั่น ทำ เติมตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ฐานบุญของเรา อย่าให้มีอะไรเข้ามาแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดี เรื่องแบบ ที่มันอึมครึมมืดมนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าปล่อยให้ สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่มันจะมากลืนกินเราได้นะคะ ให้เราตั้งมั่นอยู่ในสิ่งที่ดีๆเนาะ ยืนหยัดอยู่ตรงนั้น รักษาฐานบุญของตัวท่านเองให้ดีนะคะ แล้วก็โมคทูติ Freedom Release Change นะคะ ก็มันจะมีการแบบให้คุณน่ะทำทานก็ได้นะคะ ด้วยการช่วยเหลือ คนที่เขา หาทางออกไม่ได้ คนที่บางท่านก็อาจจะมีคนเข้ามาขอ จะเรียกว่าขอทานก็ได้เนาะ มาขอเงินมาขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ให้คุณมีจิตใจที่อ่อนโยนเนาะ มีจิตใจที่เมตตาช่วยเหลือเขาด้วยความเต็มใจ เหมือนกับเราโปรดสัตว์อะไรแบบนั้น เหมือนเราเป็นพระโพธิสัตว์อะไรแบบนั้นนะคะ เนาะ แต่เราอาจจะยังไม่ได้ถึงเลเวลนั้นใช่ไหม แต่ว่าหนทางของเรามันก็จะนำพาไปสู่จุดนั้น เมื่อเรามีจิตที่ น้อม ให้ด้วยความเต็มใจแบบนี้ค่ะ ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ ช่วยเหลือด้วยความแบบ มีใจที่แบบบริสุทธิ์อะไรแบบนี้เนาะ เห็นคนยากไร้แล้วก็หุ้ยสงสารจังอะไรแบบนี้ แล้วก็ช่วยเหลือเขา เห็นสัตว์หรือว่าเห็นอะไรต่างๆ บางท่านก็ อย่างพ่อหมอแม่หมอบางท่านเนาะ มีจิตเมตตาตรงนี้ มีพลังงานตรงนี้ มีเซนส์รับรู้เห็นได้ มีตาทิพย์อะไรแบบนี้ค่ะ เราเห็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เขาแบบเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือก็ ให้คุณ ช่วยเหลือเขาด้วยอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ อีกหนึ่งใบ โอ้โห สาธุกรรมรังสี healing นะ great man นะคะ recovery มันเหมือนกับว่าเนี่ย พอคุณได้ช่วยเหลืออะไรเหล่านี้แล้วอะ มันเป็นการ healing ช่วยเหลือเขาได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ ได้เขาให้เขาได้แบบ ถ้าใครช่วยเหลือดวงจิตดวงวิญญาณเนาะ ก็มีการช่วยเหลือให้เขาได้ ปรับภพภูมิที่ดีขึ้น ซึ่งดีมากๆนะ มันเป็นมหากุศลจริงๆนะคะ การแบบช่วยเหลือใน การให้ธรรมทานอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับใครที่แบบสวดมนต์แล้วก็สวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรให้เขาปล่อยวางได้ มันคือการแบบให้ธรรมทานที่ดีมากๆ ทำให้เขาปล่อยวางตรงนี้ได้อะค่ะ มันเป็นการฮีลลิ่งที่แบบฟื้นฟูทั้ง พอเราได้ช่วยอะไรอย่างนี้แล้วอะ เราตัวเองก็ใจฟูตัว เขาเองตัวบุคคลดวงจิตหรืออะไรใดๆก็ตามที่ถูกเราช่วยเนี่ย เขาก็ได้แบบอนุโมทนาบุญตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดีทั้งสองฝ่าย พลังงานดีมากเลยอะ ไพ่ มงคลบารมีนะคะ เวสสุวรรณนะ พลังงานดีมากนะคะ ตอบตรงตอบจึ้งคืออ่านง่ายด้วยนะ อันนี้เป็นหลังไพ่นะคะ โอ้โห นี่ สุดยอด <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ มีใครมีสำรับนี้แล้วบ้างเอ่ย ใช้แล้วแบบพลังงานเป็นยังไงคะ ตอบตรงตอบฟาดไหมเนาะ ตาลมองว่าสำรับนี้ของตาลเนาะ เพราะแต่ละท่านจะได้เลขสำรับไม่เหมือนกัน แล้วกระแสพลังงานเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ แตกต่างนะคะ แล้วตาลมองว่าสำรับเนี้ยของตาลเนี่ยมาในทิศทางที่เหมือนสอนสัจธรรมบางอย่าง ให้เราได้ตื่นรู้ได้ตาสว่างกับบางอย่าง แล้วก็เดินไปในทิศทางที่ถูกที่ควรมากขึ้นนะคะ ก็ขอฝากไพ่มงคลบารมีนะคะ เวสสุวรรณสำหรับนี้ไว้ด้วยนะคะ ของอาจารย์แซมนะคะ หรืออาจารย์แซมมี่นะคะ สามารถไป ติดตามได้ที่ตรงนี้เลย นะคะ สำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ